มะระผัดไข่นะคะ มะระเราซอยเสร็จก็ไปแช่เกลือสักสิบนาทีนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียม แล้วก็ผัด เอามะระผัดกับไข่ ให้ให้มะระมาดูดน้ำมันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเติมน้ำนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำลงไปหน่อยแล้วก็ปรุงรสเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผัดให้ ให้น้ำแห้งให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ได้เลยค่ะ ชิมรสอร่อยแล้วก็ใส่ไข่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำแห้งมาก มีน้ำหน่อยๆอร่อยค่ะ ไม่ฝืดคอ อืม ตัวออกอย่างนี้ วันนี้ใส่ไข่สี่ใบนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พอไข่เซ็ตตัวแล้วก็กลับได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เรา ไม่ต้องไปยีไข่ให้มันเละ มันไม่น่ากินนะคะ นะคะ ให้สองฝั่ง สองข้างเซ็ตตัวสุก แล้วก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผัดเสร็จแล้ว หน้าตาแบบนี้นะคะ น่าทานไหมคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ